สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนมาฝากกันค่ะ สามารถนำไปทำขายหรือว่าเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ ก็รับรองว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตีไข่แดง น้ำตาล แล้วก็เกลือให้เข้ากันก่อนค่ะ ในวันนี้เราใช้ไข่แดงทั้งหมด สิบ ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาล หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราตีส่วนผสมไข่แดง น้ำตาล แล้วก็เกลือเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่ใบเตยคั้นสดลงไป สองร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยนมสดรสจืด สองร้อย มิลลิลิตร และน้ำมันพืช หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ตีส่วนผสมต่อให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะล่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ แป้งเค้ก สามร้อยยี่สิบ กรัม ผงฟู สองช้อนชา ก่อนที่เราจะนำมาล่อนใส่อ่างผสมนะคะ เราล่อนข้างนอกแล้วหนึ่งรอบ และครั้งที่สองก็ล่อนใส่อ่างผสมได้เลยค่ะ พอเราล่อนใส่อ่างผสมแล้ว ก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ และตอนนี้ส่วนผสมของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกันค่ะ ในขั้นตอนการตีไข่ขาว เราใช้ไข่ขาวทั้งหมด สิบ ฟองนะคะ ตีด้วยความเร็วสูงเลยค่ะ พอเราตีมาได้ฟองหยาบประมาณนี้นะคะ ให้เราลดความเร็วลงเล็กน้อย และใส่ครีมออฟทาท่าลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ ตีต่อได้เลยค่ะ และพอเราตีมาสักพักนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวไข่ขาวของเราก็จะเป็นฟองละเอียดแบบนี้แล้ว ก็ให้เราใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แต่การใส่น้ำตาลเราจะแบ่งใส่เป็นทั้งหมด สาม รอบนะคะ และตอนนี้นะคะตัวไข่ขาวของเราก็จะได้ออกมาตั้งยอดแบบนี้ค่ะ พอตั้งยอดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ขาวที่เราตีมาผสมกับส่วนผสมแป้งที่เราเตรียมไว้ เราจะแบ่งใส่เป็นทั้งหมดสามรอบนะคะ ตะล่อมอย่างเบามือให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ และเวลาตะล่อม ตะล่อมให้ถึงก้นอ่างผสมเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ พอเราตะล่อมมาสักพักก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวไข่ขาวและตัวส่วนผสมแป้งที่เราเตรียมไว้ก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ และพอเขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำไปหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ พิมพ์สามารถหยอดได้ตามรูปแบบที่ต้องการได้เลยนะคะ และในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเราใช้พิมพ์เบอร์ สามสามแปดหนึ่ง พี นะคะ พอเรานำขนมใส่พิมพ์แล้วนะคะ ให้เราเคาะพิมพ์สักเล็กน้อย และก่อนที่จะนำเข้าเตาอบ พอเรานำขนมวางบนถาดรองแล้วก็เคาะถาดรองสัก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ และก่อนนำเข้าเตาอบให้เราใส่น้ำลงไปเล็กน้อยในถาดรองด้วยนะคะ อบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย พอจิ้มดูแล้วไม่มีเนื้อแป้งติดขึ้นมา ก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำซอสมะพร้าวกันค่ะ เราจะหั่นมะพร้าวอ่อนก่อน ปอกเปลือกสีน้ำตาลออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนเราใช้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ ถัดมามากวนซอสมะพร้าวกันค่ะ เราใส่น้ำมะพร้าวลงไป สามร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำตาล หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัม ถ้าใครไม่มีแป้งข้าวโพด สามารถใช้แป้งกวนไส้ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่จุดเตา เราจะกวนแป้งให้ละลายก่อนค่ะ และหลังจากแป้งและน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆค่ะ และพอเรากวนมาสักพักนะคะ ได้เนื้อข้นประมาณนี้แล้ว ก็ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราได้เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่ตอนนี้จะทำให้ตัวมะพร้าวอ่อนของเราไม่เสียง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆ คนอย่าหยุดมือเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้นเขาจะไหม้ คนไปจนกว่าจะเดือดเลยค่ะ และพอเขาเดือดได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยจืดลงไป สี่สิบ กรัมค่ะ แต่ถ้าบ้านท่านใดที่มีเนยเค็มก็สามารถใส่เนยเค็มได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็น แล้วค่อยนำไปแต่งหน้าเค้กกันนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เราใช้วิปปิ้งครีมทั้งหมด ห้าร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ห้าสิบ กรัม กลิ่นใบเตย หนึ่ง ช้อนชา ในขั้นตอนแรกเราจะตีด้วยความเร็วกลางก่อนนะคะ ถัดมาก็ตีด้วยความเร็วสูงได้เลยค่ะ และพอเราตีมาสักพักนะคะ ตัววิปปิ้งครีมของเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะตั้งขึ้นยอดประมาณนี้เลย แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ พอวิปปิ้งครีมของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำวิปปิ้งครีมของเรามาปาดลงบนหน้าเค้ก แล้วก็นำใส่หัวบีบ แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถัดมาเราก็จะตกแต่งหน้าเค้กด้วยซอสมะพร้าวนะคะ ซอสมะพร้าวของเรานี้ที่เห็นว่าเป็นสีเขียว เพราะว่าในสูตรที่เราต้องใส่น้ำมะพร้าวอ่อน เราเปลี่ยนเป็นน้ำใบเตยนะคะ ปริมาณก็ใส่เท่ากับน้ำมะพร้าวอ่อนตามสูตรที่แจ้งไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะตกแต่งหน้าเค้กด้วยฝอยทองค่ะ สำหรับตัววิปปิ้งครีมนะคะ เราสามารถเพิ่มสีสันลงไปได้ ให้เราใส่สีเขียวแอปเปิลลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชา เพื่อที่จะทำให้ตัววิปปิ้งครีมของเราเป็นสีเขียว และนำมาตกแต่งเป็นใบไม้ได้ หรือจะใส่สีชมพูลงไปเพื่อให้เป็นดอกไม้ หรือสีอื่นๆตามชอบ เพื่อตกแต่งหน้าเค้กตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเค้กชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถนำไปทำจัดงานเลี้ยงในวันคริสต์มาสหรือวันปีใหม่หรือเทศกาลอื่นๆได้เลยนะคะ หรือว่าสูตรนี้ก็สามารถนำไปทำขายเช่นกัน รับรองว่าขายดีมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ